ไม่รักไม่ว่านะคะ แต่อย่าทำให้ผู้หญิงรู้สึก4แบบนี้นะคะ เป็น4ความรู้สึกที่ผู้หญิงรู้สึกเฟลมากๆเลย รู้สึกไม่ดีกับผู้ชายนะคะ เวลาเขามาแสดงออกพฤติกรรมแนวๆอย่างนี้เนาะต่อให้เป็นเพื่อนก็ตามนะคะ เราต้องรู้ว่าผู้หญิงชอบหรือไม่ชอบอะไรนะคะอ่ะข้อแรกเลยก็คือการไม่เคารพซึ่งกันและกัน อันเนี้ยจริงๆไม่เฉพาะแต่ผู้หญิงนะผู้ชายก็ไม่ชอบนะคะ คือการไม่เคารพซึ่งกันและกันเนี่ยมันสามารถที่จะทำได้หลากหลายวิธีนะคะ เช่นการพูดที่ไม่ค่อยให้เกียรติอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าการล้ำเส้นในเรื่องต่างๆ การพูดจาแบบเรื่องส่วนตัวมากเกินไปอันนี้ค่ะก็คือการแสดงความไม่เคารพเหมือนกัน หรือว่าการพูดจาที่แบบ ไม่น่ารักมากๆ อันนี้ก็เป็นการแสดงความไม่เคารพเหมือนกันนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงผู้ชายเกรซมั่นใจว่าเราก็ไม่ชอบถูกไหมคะ เราอยาก เข้าหาหรือว่าพูดคุยกับคนที่อ่อนน้อมถ่อมตนนะคะ คือให้เกียรติคนอื่น แล้วก็ถือว่าทุกๆคนน่ะเท่ากัน มีการพูดจาแบบว่า อยู่ในระดับกลางๆนะคะ หรือว่าถ้าดีก็ดีดีมากไปเลย อันนี้ก็ยิ่งดีไปใหญ่ถูกไหมเราอยากได้คนที่พูดจากับเราดีๆอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะจงเห็นเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญเรื่องของความเคารพนะคะ เพราะว่ามันถือเป็นมารยาทอย่างหนึ่งในการที่เราจะอยู่ร่วมกันกับผู้คนด้วยนะคะ ข้อที่2นะคะ การไม่ฟัง บางทีเนี่ยโอเค เรามีผู้ชายมาฟังเรานั่นแหละ แต่ว่าเราจะมีเซนส์ไงว่าเฮ้ยมันไม่ได้ฟังอ่ะ มันเหมือนกับคิดอย่างอื่นอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งผู้หญิงจะแบบเป็นคนที่ค่อนข้างจะเซนส์แบบนี้แรงนะคะว่าคือเร็วอ่ะเรารู้สึกเร็วว่าคนของเราเขาตั้งใจที่จะฟังเราด้วยความรู้สึกจริงๆหรือเปล่า บางคนฟังไปงั้นๆถูกไหมบางคนนี่แบบเรารู้เลยว่ากำลังใส่ใจเราจริงๆ เนื่องจากอะไรเราจะรู้ว่าคนนี้กำลังฟังเราด้วยหัวใจ ฟังเราด้วยความรู้สึกของเขาจริงๆนะคะเขาก็จะถามเราว่าเรารู้สึกเป็นยังไงบ้างตอนนี้คุณโอเคไหมคุณรู้สึก เศร้าหรือเปล่าเสียใจหรือเปล่าท้อหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าคนที่เขาฟังแล้วเขาไม่ได้ตั้งใจฟังก็จะ <laughs> ก็คือจะไม่ค่อยมีส่วนร่วมในการสนทนานั้นเท่าไหร่ และประโยคที่เขาโต้ตอบกลับมา มันก็เป็นประโยคที่เรารู้เลยว่าเขาไม่ได้ตั้งใจที่จะฟังเรานั่นเองนะคะต่อมาข้อที่3นะคะก็คือ คนที่ชอบเปรียบเทียบ ตัวเรากับคนอื่น ผู้หญิงเนี่ยจะไม่ชอบเลยนะคะ ยิ่งถ้าเกิดเป็นแฟนกันด้วยนะคะ คุณมาเปรียบเทียบเรานะคะกับผู้หญิงคนอื่นเนี่ยโอ้โหเป็นเรื่องใหญ่ถูกไหมคะเพราะว่ามันรู้สึกว่าอ้าวเธอไม่เห็นคุณค่าของฉันเหรอจ๊ะคือถ้าเลี่ยงได้เลี่ยงนะคะ เพราะว่าการเปรียบเทียบเนี่ยคือสิ่งที่ไม่ work สำหรับความสัมพันธ์ทุกรูปแบบนะคะไม่ว่าคุณจะมีลูกก็ตาม หรือว่ามีครอบครัวมีเพื่อนนะคะมีญาติญาติมีแฟนมีสามีภรรยา การเปรียบเทียบเนาะกับคนของเรากับคนข้างนอกนะคะคือสิ่งที่ไม่ควรทำมากๆ หรือแม้กระทั่งการเปรียบเทียบคนในบ้านด้วยกันเองนะคะก็ต้องหลีกเลี่ยงเหมือนกัน เพราะว่าคนที่ถูกเปรียบเทียบอะค่ะ แล้วเขาแบบด้อยกว่าจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะรู้สึกว่าเขากำลังถูกลดคุณค่าลงนะคะซึ่งไม่เหมาะมากๆเลยนะคะมันจะทำให้คุณเนี่ย มีความเห็นที่ไม่ลงรอยต่อกันแล้วก็ขัดใจกันรู้สึกไม่โอเคในใจลึกๆนะอันนี้เป็นจุดชนวนที่ทำให้ความสัมพันธ์จะดิ่งลงแน่นอนนะคะต่อมาข้อที่4นะคะการพูดไม่จริงหรือว่าการพูดแบบเรื่องที่แบบมันเวอร์เกินไปนะคะหรือว่าเราไปใส่ไข่อะนึกออกปะแล้วผู้หญิงก็จับได้ว่าคุณไม่ได้พูดความจริงคุณไม่ซื่อสัตย์อะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ไม่ควรทำมากเลยเพราะว่ามันทำให้ความสัมพันธ์ของคุณสองคนแย่ลงนะคะคนเรานะพอมันหมดความเชื่อใจไปแล้วอะโอกาสที่ เวลาอีกคนนึงพูดอะไรอะบางทีเขาก็จับผิดคุณถูกไหมมันระแวงแล้วไงมันไม่เชื่อใจแล้วเพราะฉะนั้นเราหลีกเลี่ยงอะไรที่เราไม่อยากบอกความจริงกับเขาเราก็ไม่พูดซะดีกว่านะคะดีกว่าเราไปสร้างเรื่องแล้วโกหกปั้นน้ำเป็นตัวขึ้นมาอะไรเงี้ยโอ้โหถ้าเกิดเขารู้ขึ้นมาเนี่ยเขาจะรู้สึกแย่กับเรามากๆเลยนะคะแล้วก็แบบจะยกอดีตขึ้นมาคิดว่าเอ๊ะครั้งนั้นตกลงหลอกเราหรือเปล่าครั้งนี้โกหกเราหรือเปล่าเห็นไหมคุ้มไหมบางทีโกหกครั้งเดียวนะคะแต่เขาไปเหมาว่าที่ผ่านๆมาคุณก็ไม่ซื่อสัตย์ไม่จริงใจด้วยนะคะอันนี้ครูเกรซแนะนำเลยนะไม่จำเป็นก็อย่าไปโกหกกันถ้าไม่รู้หรือว่าไม่อยากจะบอกก็เฉยซะดีกว่าโอเคไหมอ่ะนะคะทั้ง4แบบนี้นะคะครูเกรซคิดว่าเป็นสิ่งที่ผู้หญิงนะคะเขาจะไม่อยากให้ผู้ชายทำกับเขาเลยแล้วก็เขาจะรู้สึกไม่ชอบมากๆด้วยไม่ว่าความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นแค่เพื่อนหรือว่าเป็นแฟนหรือว่าเป็นสามีภรรยานะคะยังไงก็หลีกเลี่ยง4สิ่งนี้ด้วยนะโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ